สวัสดีแฟนๆที่นี่ลิเวอร์ตูนนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับคลิปนี่ผมอยู่นอกสถานที่นะ วันนี้ก็พาท่านประธานนะครับ มา เหมือนตรวจสุขภาพประมาณนั้นนะครับ อายุขวบนิดๆนะฮะก็ช่วงนี้ระหว่างที่รอคุณหมอนะ ผมก็มา พูดคุยกันหน่อยนะครับ มาพูดคุยถึงเกมในคืนวันนี้นะครับลิเวอร์พูลก็จะเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดคือชื่อเนี่ยเหมือนง่ายนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเป็นทีมอันดับสุดท้ายของตารางนะครับ แต่ว่า เป็นทีมที่เล่นด้วยยากนะต้องบอกแบบนี้นะครับฤดูกาลที่แล้วที่เป็นแชมป์เนี่ยก็โอ้โหเหนื่อยนะกว่าจะ เอาชนะทีมดาบคู่ได้เนี่ยเราก็เห็นอยู่นะครับ ในฤดูกาลนี้เนี่ย เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็มีชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาได้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหเราไปล้อเขาไว้เยอะเนี่ย บ๊วยติดคอบ้างอะไรบ้างเนี่ย ตอนนี้ก็ต้อง เชียร์ให้เป็น2เท่าอ่ะนะ <laughs> เพราะว่าถ้าเกิดชนะไม่ได้เนี่ย ก็อาจจะแบบว่ายิ่งเจ็บหนัก อันนี้คือเจ็บในเรื่องของการถูกล้อนั่นเรื่องหนึ่งนะฮะ แต่ว่าเจ็บในเรื่องของโอกาสในการทำอันดับไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ก็จะสะดุดลงไปอีกนะ ตอนนี้ลิเวอร์พูลเนี่ย ไปไปมาๆเนี่ยอันดับ 4 ก็ต้องบอกว่าสาหัสนะครับ เหนื่อยนะฮะ ก็ในช่วงเวลาอีก10กว่านัดที่เหลือเนี่ยต้องเก็บคะแนนให้มัน คือมันต้องกลับมาให้ได้แล้วนะครับ แต่ว่า ใน คืนวันนี้นะครับ เราก็จะได้ คือเราลงเตะทีหลังเลยนะ เมื่อวานเนี่ยแมนซิตี้เขาก็หยุดเวสต์แฮมมาให้ได้ละนะครับ เขาจะทิ้งเราไปกี่แต้มเนี่ยช่างมันช่างเขานะฮะ จะบอกว่าแหมบอกว่าช่างมันนี่พูดไม่เพราะช่างเขา นะครับ แต่ว่าเวสต์แฮมเนี่ยแต้มสะดุดไปละนะ เดี๋ยวช่วงวันนี้นะครับ เราก็มาลุ้นกันต่อหลายทีมลงเตะนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชลซีเนี่ยมาตัดกันเองสเปอร์สเนี่ยก็ต้องถ้าให้ดีนะ ถ้าเอาแบบว่าเป็น เขาเรียกว่าเป็นผลประโยชน์ส่วนตัวเลยจริงๆนะสเปอร์ก็ต้องลุ้นให้ผลงานไม่ดีอ่ะนะครับ หรือว่าอาร์เซนอลวันนี้เจอเลสเตอร์ใช่ไหมนะก็คงต้องเชียร์อาร์เซนอลน่ะใช่ไหมให้หยุดเลสเตอร์หน่อยนะ คือไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับ ผลคู่อื่นจะเป็นยังไงก็ตาม ถ้ามันเข้าทางเราก็ดี ถ้ามันไม่เข้าทางเรา มันก็อยู่ที่ตัวเรานะครับ คืนนี้เดี๋ยวเจอเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด คือทีมเราเนี่ยมีปัญหาอย่างที่ รู้ๆกันอยู่ แต่ว่าเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเองก็มีปัญหาไม่น้อยเลยนะครับ ต้องบอกว่ามีปัญหาเยอะมาก โดยเฉพาะเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บ นะ จอห์นอีแกน แล้วมีใครอีกโอ้โหหลายคน มีบูเกิล มี ใครอีกนะที่เจ็บไปหลายคนเหมือนกันนะครับ เกมพูดง่ายๆว่าเกมรับของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยต้องไม่เอา ฟิลยากิลก้ามาเล่นนะแต่ยากิลก้าเขาได้เรื่องประสบการณ์เล่นได้ดีนะครับแต่ว่าในระยะยาวเนี่ยมันก็อาจจะยากนิดหนึ่งนะเพราะนั้นเนี่ยความ ได้เปรียบของเราตรงนี้โอเคในเรื่องของปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ว่าคุณภาพของ เราเนี่ยมันก็ ในภาพรวมมันดีกว่า เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดอยู่ละนะ วันนี้ จุดที่ต้องจับตามองนะครับก็จะมีอยู่ 2-3 จุดนะครับ หนึ่งก็คือผู้รักษาประตูนะอาริซงเบเกอร์นะครับจะพร้อมลงสนามไหมซึ่งเชื่อว่า แฟนบอล หลายคนเนี่ย คือเป็นกำลังใจให้เขาตรงที่ว่า อาริซงไม่ต้อง พักไปเลยก็ได้นะก็คือไม่จำเป็นต้องมาลงเล่นเกมนี้หรอกนะครับหรือ ตำแหน่งอื่นๆเนี่ยอย่างฟาบินโญ่นะครับจะหายเจ็บกลับมาไหม ในเกมนี้นะครับเจมส์มิลเนอร์ที่มีข่าวว่าหายเจ็บเนี่ยจะกลับมาได้เล่นไหมแต่ว่าถ้าเป็นไปตามคาดถ้าผมมองแล้วคงจะยังไม่เล่นในเกมนี้นะครับเพราะว่ามีเกมกลางสัปดาห์กับเชลซีรออยู่แล้วมีเกมกับฟูลแลมสุดสัปดาห์หน้ารออยู่อีกนะครับ คู่เซนเตอร์แบ็กนะครับเราคงจะได้เห็นโอซานคาบักยืนคู่กับ แนทฟิลิปส์นะแนทฟิลิปเกมนี้จำเป็นนะเพราะว่าบอลของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมันเหมือนบอล direct อะนะครับ เขาน่าจะรับมือได้นะส่วนเบนเดวิสอาจจะต้องรอไปก่อน นะหรือว่าอีกจุดหนึ่งที่น่าดูมากๆคือดิโอโกโชต้านะครับ กลับมาซ้อมแล้วนะครับแล้วก็อาจจะได้ลงสนามก็ได้นะครับแต่เขายังมองกันว่าถ้าจะได้ลงเนี่ย อาจจะเป็นตัวสำรองหรือ มีชื่อเป็นแค่ตัวสำรองนะครับแล้วก็โอกาสลุ้นจริงๆคงจะเป็น ในเกมกลางสัปดาห์กับเชลซีหรือสุดสัปดาห์หน้ากับฟูลแลมอ่ะเอาเป็นว่าเอาใจช่วยกันตอนนี้เหมือนคุณหมอจะเรียกแล้วนะครับ วันนี้เจอกันแบบ คร่าวๆแค่นี้นะครับคืนนี้ยังมีอะไรให้สนุกให้ลุ้นกันนะฮะไล่ลุ้นตั้งแต่ช่วงหัวค่ำไปเลยพวกบรรดาคู่แข่งของเรานะแล้วก็คู่ดึกของเราคู่ดึกในเป็นของเรานะ 2:15 อ่ะโอเคเดี๋ยวผม ไปก่อนนะครับแล้วเจอกันโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ